ป้าป้าไทยบ้านจะบอกว่าหมวกทหารเขาอยู่ไหนนะ
อยู่นู่นไง
อ๋อ ป้านี่ตั้งคันนี้เสือเสือ เสือมา นี่ นี่เลย
มันมีตรงไหนอีกนะค่อยเห็นเนี่ย
นู่นไงนู่นนู่นนู่นแบกมา
ฮะ เออเขาก็ว่าอยู่ว่าเห็นอยู่ตรงไหน
โยนขยะแล้วก็ไปด้วย
มันคือเงินนะเนี่ยทำไปเล่นไป
เออเขาให้ยากขาย จะได้เข้ากองกลาง
ถ้าจะคนไปขายตรงนี้นะ
อืมอันนี้ขยะใช่ไหมนี่ขยะใช่ไหม นี่ถุงขยะใช่ไหมนี่ เคลียร์พื้นที่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยลื่นลื่นแม่มึง
มีคนนึงสาวแอนนี่แหละ
ฮะ
หมวก
หมวกเสือเอามาให้หน่อยหมวกเฮา หมวกสาวแอนคนสวย
บอกตั้งแต่เช้าที่ว่ามาเอา
อันนี้ใส่ขวดมันข่อยเลย
ฮะ
ขอใส่ก่อนแล้วกัน
ไปกู้ข้ามค่ะ มันแม่ ปุ๊กก็มันมีลูกไปปุ๊กแหละ เมื่อเช้านี่ก็ปุ๊กมันแล้วมันไม่ลูกฮือๆอยู่มันไม่ลูก
กล่องนี้เรายังดีอยู่นะ
ใส่ได้อยู่ถ้ามันใส่ได้ก็ดีก็เอาไว้
มีเชือกไหมมีเชือกไหม
อ้าวผมจะมาจริงๆด้วย
นี่ไงเชือก
พอได้ซื้อ ผงนัว
อืม
อืมนี่แหละขาย
มีเชือกไหมเสือเสือเชือกฟางอยู่เชือก
เชือกฟาง
เออ
โอ้ยเราใช้อันนั้นหมดแล้ว
ไม่เป็นไรงั้นก็พับพับไว้ก็แล้วกัน
เราใช้ถุงวางอยู่
พับพับยกยกขึ้นเลย
เราใช้ขึง
เสือไหนที่ยกยกยกขึ้นเลยไม่เป็นไร
เราใช้ขึงเมื่อวานนะมันหมดแล้ว
อืม ยกยกขึ้นเลยไม่เป็นไร
มันกลับมันพักผ่อนเดินทางไปพร้อมก็ถูกเช้าวันเสาร์เลยบ่อยลูก จะไม่ทำอะไรเลยเลยบอก
อ๋อมันเมื่อย
โอ้ยใจต่อโอ้ยใจต่อ เฮ้ยปวดที่อะไร
ฮะ
ถ้าแป้งมันฉีดหรือยังมันแบนมันได้ ได้
เก็บเอายา
ไอ้สาวว่ามันออกกันนี้นะใจเย็นๆนะ
จะเอาใส่ยาใส่อีกใส่อีกเลย
เอาลง
ใส่จะได้ใส่
ออกแล้วพ่นสีใหม่หรือเปล่า
อืมใช่ ให้มึงออกให้ที่เหลือเราก็พ่นไว้เลย
บอกมันแล้ว แล้วพ่นไม่ได้อีกหรอก บอกมันแล้วแต่มันก็ เอาอยู่ เออ ใส่อยู่ข้างนอก แอนก็สั่งบินมาแล้วต้องตัดเดี๋ยวเวลาตัดบิน
อืม
อ๋อนี่กล่องอ๋อนั่นเหรอเดี๋ยวเก็บกล่องเปล่า
โอ้โหแกจะพอกันแล้ว
เพราะ เอฟ ซี มันบอกว่าให้ให้สั่งคอลลาเจนแต่ว่าแกออกให้หน่อยก็บอกแกเป็นกล่อง ไม่กล่องเลยกล่องก็หน่อย แกรับแล้ว เอาป้าเลย
เอาไปขายเลย
อะไรนะ
เอาไปขายเลย
ว่ามันอยู่ไกล
อยู่ที่ไหน
ให้ปุ๊กขนไป
อยู่ที่ไหน
เออ นั่นแหละให้ปุ๊กขนไปเลย
อยู่ที่ไหน
ถ้าดูไปก็ต้องเด็กไปขายให้ให้ไม่ใช่เงิน
อยู่ตรงหนองแวงเหรอ
เลอะ เลยไปทาง
รู้อยู่ไปทางโน้นอ่ะไปทางร้าน
ไปทางวานอนอ่ะ
หมูกระทะเลยอ่ะ ที่มันมีต้นในนั่นน่ะเสือที่เขามีไอ้โรงแกะนั่นน่ะมันมีต้นอะไรอะต้นยูคา ใกล้ๆกันนั่น มีพวกอยู่ด้วย
รู้ เกี่ยวกับ
พวกอะไรต้องกดดูดู
เราสืบล็อกให้เทศบาล นิดๆหน่อยๆ
เสือนี่ของใครของมิวหรือเปล่าหรือของลูก
อะไร
เนี่ยมันเป็น แป้งของ
อย่าไป
ของใครบันไดมันเต็มเพียบเลยเนี่ย
เด้อ หัวใจมันมี
ใต้โต๊ะ
ทาง
ของใครเนี่ย หรือเปล่า
อ๋อของมิวนี่
ใช่ไหม
ของมิว
อืม
ชุดคอสเพลย์
ฮะชุดเขาเหรอ
ชุดคอสเพลย์
อ๋อชุดเขา
อันนี้ย่าไปด้วยเหรอ
เออเอาไป
ชุดคอสเพลย์ของมิว
ใช้เพื่อนต่อไม่ได้
จากใจเชื่อฟัง ใจมันไหวตัวทัง
เก้าอี้เราไม่เกาะเนาะ
อืม
มันโดนแดดไม่เป็นไรใช่ไหมนะ
ปีตรงปีแรกมันเป็นไร
ขนเพื่อที่จะนำไปแปลงเป็น
รถขนฝัน
แปลงเป็นทรัพย์สิน
เอาแล้วขนฝัน
เป็นฝัน
ให้เรานะ
รถ
แต่สีเดียวกันนะสีเดียวกัน
ของ รถ รถของ
นี่ขนคันใหม่แล้วนะ
รถขนของฝัน
เออ นี่สีเดียวกันกับรถขนฝันหมอนทองเลย
ของเขาน่ะของเขาน่ะขนฝันจริงๆของเราน่ะขนฝัน
อะไรนะ เออ ป้าเรามีชื่อทีมแล้วนะ
ทีมอะไร
มะละกอทอง
มันหาทำไมอ่ะ
เอ้าเขาหมอนทองแล้วมะละกอทอง
อ๋อ
เอฟ ซี ตั้งให้มะละกอทอง
แม่ก็บอกก่อน
ป้าถึงกับขำเมื่อเจอทีมมะละกอทอง
อ่าไม่ใช่ทีมทีมหอยทองเหรอ
เออ เอามะละกอทองนี่แหละเอาเราชอบกินมะละกอ
เอามะละกอทอง เออ
เออ อย่าบอกความจนน้ำตาไหล
ถามจนน้ำตาไหลว่ะ มะละกอทองเอาชื่อแบบเอามะละกอเหรอ
เอฟซีตั้งให้
อ๋อ
เออ ก็เลยเอาเลยมะละกอทอง ตอนแรกเป็นขันเงินขันทองไม่เอา
ไปวันนี้เฮา
เอาไป
ไป
ขนขนขน เอฟ ซี
อ้าวฝนจะมาอีกแล้ว
มาติดแอร์เสร็จแล้วแหละถึงจะ
แต่ขนไปแปลงร่างเป็นเงินเป็นทองนะทุกคน
เย็นๆถึงจะแพ็คของอยู่
ไหนบอกว่าไม่มีฝนแล้วไงอุตุอ่ะ
ขอบคุณสวนะมาช่วยนะเนี่ย
อุตุบอกไม่มีฝนแล้วอยู่ๆก็มืดมาอีกแล้ว
เสือ เสือแล้วใส่หมวกใครอะ เก็บได้เนาะลูกหมวกใครเนาะเอาไปใส่เลยนะ
ใช่
ใครบอกตั้งแต่เช้าเลย
เห็นแล้ว
หมวกคอย
แต่ทิ้งไปทั่ว
แก
อะไรเนี่ย
แกบอกว่าทำแกทำไมหมวกนั้นมันคุ้น
ไป
ปะ
เอาไป
อย่าลืมนะมีแพ็คยี่สิบเก้าปลาร้า
อ๋อ ป้าไลน์ไปบอกในกลุ่มเลยเด้อถ้าเสร็จแล้ว
เดี๋ยวอ่าอ่าอ่า
ไลน์ไปบอกไลน์ไปบอกถ้าเสร็จแล้วบอกเลย